สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุจาก Japan อันนี้เป็น pre-order เพิ่งไปเสียภาษีมา อันนี้โดนภาษี จะมีสติกเกอร์ อันนี้ก็ใบเสร็จ ก็ถือว่าส่งเร็ว EMS ถ้าไม่ EMS ก็ไม่น่าจะโดนภาษี เพราะว่าราคาไม่เกิน แต่ EMS นี่ก็มีเอกสารมาให้เรา ซึ่ง อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> มีมาเยอะมากเลย แล้วก็เหมือนกัน ซึ่งของญี่ปุ่นนี่ ทั้งใบเสร็จทั้งใบอะไรเยอะมาก เรามาแกะข้างในดีกว่า อันนี้เป็น pre-order ไว้ตั้งแต่มกราด้านไหนดี อันนี้ ของญี่ปุ่นก็บุบเล็กน้อย <laughs> กล่อง แต่ก็ไม่มากเพราะว่าช่วงนี้มันก็ได้เร็ว น่าจะได้ตั้งแต่วันพุธพฤหัสเริ่มส่ง 30 เมษาเราเพิ่งไปเสียภาษีมาวันนี้ ก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์ EMS เรามาดูกันดีฝ่า โอ๊ย กล้องเห็นไหมเอ่ย ตะแคงหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเราปรับกล้องหน่อย ไม่รู้จะมีใครเข้ามาดูไหม <laughs> อยากให้เห็น ของญี่ปุ่นนี่ไว้ใจได้เลยครับ เอกสารเยอะมาก Nendoroid Death Note L2.0 เป็นตัวที่เราอยากได้มาก แล้วก็ขยะ ขยะค่ะ โอเคนะ CD Japan ไว้ใจได้ ว่าส่งของ เขาแจ้งเราตลอด โอ้ย นี้เราก็จะเห็นแล้ว ก็เขาใช้อย่างคุ้มค่า ไม่มีอะไรมาก แค่อยากได้ การที่เราสั่งของบ่อยๆ ไปรษณีย์จำได้เลย <laughs> สั่งของบ่อยเสียภาษีอีกแล้ว เสียภาษีอีกแล้ว เพิ่งรู้นะว่าไปรษณีย์จำได้ ตอนแรกคิดว่าแค่เคอรี่เพราะเคอรี่ส่งบ่อย การติ่งทำให้ไปรษณีย์คนส่งของรู้จักเรา นี่ดูข้างหลัง ด้านข้างโอเคนะกล่องไม่บุบเลย ก็อาจจะมีเล็กน้อยนะก็อยู่ในแนวที่รับได้ L 2.0 อันนี้เป็น pre-order เรามาดูแกะข้างบนเนาะ มีอะไรไหมเดี๋ยวเราดูก่อน เป็น figure ตัวแรกที่สั่งจาก ญี่ปุ่น แบบถูกลิขสิทธิ์เพราะเราเพิ่งให้ดูนี่มีอันนี้ด้วย สัญลักษณ์อะไร อย่าถาม เราไม่รู้ แค่อยากได้ อ๋อ นี่ไง ที่เราเคยดูรีวิว มันก็จะมีส่วนประกอบ มีอะไรบ้าง เอามาดูตัวดีกว่า ถ้ารีวิวไม่ดีก็ขออภัยด้วย อุ๊ย แต่แพ็กเกจเขาดีมากเลยนะ เราให้ดูก่อน มีกุญแจมือด้วย แล้วอัน อ๋อ เป็นคนที่ โอ้ย ดีมากเลย แพ็กเกจมันจะต่างกันที่เรา จะแกะ L ให้ดู อุ้ยแพ็คมาดีมากเลยอ่ะ เขาแพ็คมาให้เรามีกันหน้าด้วยอาเชีย L แล้วตรงนี้จะออกไงเนาะ มีพลาสติกทุกส่วนเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันถอดได้ อันนี้ก็น่าจะถอดได้ เอาพลาสติกที่คอออกอาเชียแต่เราไม่ค่อยรู้วิธี ดึงเลยแล้วกัน <laughs> อ้าว ว่าจะดึงขาด นั่นได้สังงั้นนี่ ก็ใส่เข้าไปใหม่ ถ้าเกิดอะไรนี่ร้องไห้เลยนะ <laughs> โอ้ยมือแอล ขา มันให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะ มีข้อขยับได้ มีด้านหลัง มีแขน มีเสื้อ แอลชอบนั่งท่าไหนวะ มีผม ก็ไปดูส่วนอื่น ก็จะมี อันนี้ มีหน้า เป็นไงนี่สองแถบ คือการที่แกะของ แบบอันนี้เราไม่เคยมีนะ <laughs> แต่ความรู้สึกแบบอะไรที่เป็นของแท้นี่ดูดี อาจจะรีวิวไม่เก่ง เก้าอี้ ก็สวยนะ วางไว้ก่อน เรามาดูส่วนนี้ เอา L อยู่ข้างล่าง อันนี้เราไม่แกะแล้วกัน <laughs> จะเป็นเค้กช้อน แขน อันนี้น่าจะเป็นเซตเดียวกัน ส่วนอุ๊ยมีตัวนี้ให้ด้วย อันนี้เป็นขา เอ๊ะ แบบบางทีเขาก็แพ็คมาดีอะ แพ็คมาแบบใส่ใจ ราคาแพงไหม ไม่แพง สำหรับเรานะ ราคาปานกลาง 1,000 กว่าบาท แกะยากนิดนึง แต่ว่าเราว่าแพ็กเกจโอเคนะ แน่นหนาดีอะ ให้ความรู้สึกแบบ <laughs> สมราคา ไม่กะโหลกกะลา เหมือนเราเคยฝากใครพี แต่นั้นเป็นปรมาจารย์ ไม่ค่อยเข้าใจ แต่แกะมาแล้วเราว่ามัน ให้ความรู้สึกไม่ใช่แท้ แต่เขาบอกว่าแท้ แต่ เราว่าไม่ บ่นอะไร บ่นค่าเวลา แกะไม่ออก น่าจะมีอีกอัน สกอตเทปจะเยอะไปไหน ตายละ ไม่เป็นไร นี่เขาก็จะมีแขนมาให้ อีก3อัน แบบว่า เราลองมาเล่นดีกว่า L ที่ชอบตรงขานี้นะ อันนี้อ่ะวันนี้ไม่ได้นะคะ เป็นท่าประจำ L แต่รู้สึกว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแขนด้วย แขนก็รู้สึกว่าจะไม่ได้ งั้นเรา ถอดแล้วกัน จริงๆมันก็จบแล้วไม่มีอะไร ถอดง่ายนะ แต่เอาแขนเปลี่ยนแขนดีกว่า มันไม่เข้ากับ L เดี๋ยว เราต้องดูก่อน อ๋อ แอลถือเค้กใช่ไหม อ๋อมีหลายท่า นี่จะมีประมาณ3 เอ็ก เราต้องจัดมือให้ถูกก่อน แต่ทำไม อันนี้มันต้องต่อกับตัวไหนแน่เลย แอล เธอจะกินไม่ได้ ลองฟึบ เทเลยแล้วกัน อยากหนัก อันนี้น่าจะแขน น่าจะมีสองข้างนะฝั่งนี้ อันนี้ดีกว่า ทำไมถึงเลือกอันนี้ ดูแล้วดูโอเค น่าจะใช่ เสียเวลา นอกจากติ่งก็มีนี่แหละที่ชอบ <laughs> ฟิกเกอร์ ตัวแรกเลยที่สั่งจาก ญี่ปุ่น ใช่ไหม ใช่ พูดคนเดียวได้ มันจะต่อ มันจะไอ้นี่เสียบง่ายมาก ถ้าเป็นของแท้เนาะ ทุกอย่างมันดูโอเคมากเลยอะ ข้างหลัง เห็นมีรู เราก็ น่าจะใช่ ไม่รู้อะ อ๋อ ตรงนี้มีนี่ด้วยเหรอ น่าจะถอดได้อีก น่าจะเป็นตัวยึดแอลไม่ให้ล้ม แต่เห็นข้างหลัง มันขยับได้ด้วย โอ้ยขาก็ได้นี่นะ โอ้ยขาหมุนได้ ตรงนี้เราปรับได้ โอเค ก็เป็น L ท่านี้ ท่าที่เราชอบ นี่ หัว ถ้าวางแล้วมันไม่เห็นนะ อาเจ้า โอเค ส่วนอื่นๆก็ อันนี้ นี่ มีท่ายืนได้ สำหรับวันนี้เราก็ จบรีวิวแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณที่เสียเวลาเข้ามาดู